ยกมือ ได้เปล่า ทำไมจะต้องแลบลิ้นด้วย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยระวังระวังโอ๊ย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  โอ้โห พอแล้วมั้ง
ตอนนี้นะคะกำลังรู้สึกตัวอยู่ เอาไปสิครับโอ้ อ๋อก็ไม่แบบพ่อคะหนูว่าอะไรรู้ไหมพ่อจะชนตากล้องแล้วนี่ พ่อจะชนหนูแล้วเนี่ยเมื่อกี้
ชนเลยเหรอ ไม่ชน
<laughs> ใกล้มากอ่ะ นี่มีเธออยู่ข้างๆฉัน ตกใจ
พอแล้วมั้ง เดี๋ยวก็ล้ม โอ้โห พอแล้วมั้งคะ
ตอนนี้เขากำลังรู้สึกอยู่ นี่ค่ะแม่เล่นจักรยานหนู นี่ค่ะบอร์ดพ่อไม่เล่นแล้วนะคะ ปัน ปัน มาละมือละ ไปไกลๆกันแล้ว
โอ้โหโอ้โห เฮ้ย เออ อ้าวก็